ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูว่า เราจะได้หน้ากาก2อันสุดท้ายหรือเปล่า ผมสุ่มไปแล้ว4ครั้งนะฮะ มันดูตรงไหนวะ นี่ 40 ครั้งหมดไปแล้ว 30 20 30 30 นี่หว่า จำผิด 30 ครั้งได้มา 6 หน้ากาก เติมรอไว้แล้วฮะ ไป จะมาเลยหรือเปล่า มาไหม ยังไม่มา ยืนยัน ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อ 2หน้ากากเองนะ เดี๋ยวฮะ อาจจะต้องเหมา เต็มกราฟเลยฮะ ครั้งที่ 70 ก็ยังไม่มา 80 ต้องได้สักอันแล้ววะ ก็ยังไม่มา 90 100ครับ ได้ไป3อัน ได้แล้ว ได้แล้ว 100 ชิ้น โอเค ก็ ผมจะมาดูว่าหมดประมาณเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้มีอยู่ 38,000 ก่อนหน้านี้ ซื้อตรงนี้ไป 2,900 40,000 ตีว่า 3,000 เป็น 40,000 40,000 รวม ที่ได้จากตรงนี้อีก 60 แล้วก็ส่งฟรีครั้งแรก อันนี้ก็ต้องซื้อนะครับ จำไม่ผิดก็ ราวๆ 2,000 กว่าปอง ก็ประมาณ 45,000 RP ก็จะได้ chibi ตัวนี้เลย yone รีวิว นี่ท่าที่ 4 ท่าที่ 3 เอฟเฟกต์กำจัดคู่แข่ง โคตรเท่ เราได้มันเป็นของเราเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ